สวัสดีครับ วันนี้ผม/ฉันมีเรื่องขนหัวลุกที่เกิดกับตัวเองมาเล่าให้ฟัง ใครขวัญอ่อน ห้ามดูคนเดียวเด็ดขาด เพราะนี่คือเรื่องผีสุดเฮี้ยนจากประสบการณ์จริง เมื่อหลายปีก่อน ผม/ฉันเคยย้ายไปอยู่คอนโดมือสองแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แรก ๆ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติครับ แต่พอตกดึกเท่านั้นแหละ ผม/ฉันเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนมีคนลากเฟอร์นิเจอร์ หรือเดินย่ำเท้าหนักๆ อยู่บนห้อง ทั้งที่อยู่ชั้นบนสุดแล้ว ทีแรกคิดว่าห้องข้างบน แต่เสียงมันใกล้จนเหมือนมาจากในห้องเราเอง บางคืนก็มีเสียงเคาะผนังเบาๆ แต่ถี่ๆ หรือบางทีก็เหมือนมีใครมากระซิบข้างหูจนสะดุ้งตื่น สิ่งของส่วนตัวชอบหายไป แล้วกลับมาอยู่ผิดที่ผิดทาง หรือบางครั้งก็ตกจากโต๊ะเองทั้งที่ไม่มีลม แต่เหตุการณ์ที่ทำให้ผม/ฉันแทบจะหัวใจวาย คือคืนหนึ่งที่ผม/ฉันกำลังนอนหลับ จู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมอง ความรู้สึกเย็นวาบที่ปลายเท้า ผม/ฉันค่อยๆ ลืมตาขึ้นช้าๆ ปลายเตียงมีร่างเงาตะคุ่มๆ ยืนอยู่ มันเป็นเงาของผู้ชายตัวสูงๆ ที่ยืนนิ่งๆ จ้องมองมาที่ผม ตัวผม/ฉันแข็งทื่อ พูดไม่ออก ขยับไม่ได้เลย เงาประหลาดนั้นยืนจ้องอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆ เลือนหายไปในความมืด หลังจากคืนนั้น ผม/ฉันเก็บของย้ายออกแทบไม่ทัน แล้วไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์จริงของผม/ฉันเองครับ ใครที่ไม่เคยเจออาจจะไม่เชื่อ แต่สำหรับผมมันยังคงหลอนติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ จำไว้นะครับ อย่าดูคนเดียวเด็ดขาด!